สวัสดีครับ FC ผมตองไข่สะเทือนนะครับมากับทีมงานพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้เราบุกขอนแก่นนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่าที่บ้านพี่เขานะครับเสียงจะดังเป็นยังไงครับ BV ตัวนี้นะครับผมเบส15 กลาง 12 ยังไงสนใจโทรเข้ามานะครับ 0931178684 เก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่ต้องโอนไม่ต้องมัดจำนะครับเจอกันหน้าบ้านเลยโอเคขอบคุณครับยาวๆกันถึงสงกรานต์นะครับผมเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับโอเคขอบคุณครับชุด 14,500 นะครับผมพร้อมเปิดนะครับ 15 BV ที่ขอนแก่นนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็น
ตัวนี้จะได้ 15 BV นะครับ2ใบนะครับเสียงกลางก็จะเป็น 12 นิ้วนะครับ2ใบ
เป็นศูนย์รวมใจภาคี
นะครับผม
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อที่มนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสุเมธพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
นะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้าง
กับราคาหลักแค่หมื่นกว่าบาทนะครับผมลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
ให้
0931178684 วันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับพี่เขาสั่งมาหลายวันแล้วครับติดตามเรามานานเนาะวันนี้ได้มาเปิดที่บ้านนะครับของเราไม่มีเก็บเงินก่อนนะครับมาฟังเสียงหน้าบ้านมาสอนการเปิดมาสอนวิธีการปรับจูนนิดหน่อยนะครับแล้วมันก็จะเพราะนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาถามพี่เขานะครับว่าเสียงถูกใจนะครับพี่นะ ราคานี้ถูกใจนะครับขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ามาที่ขอนแก่นนะครับบ้านพี่เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับพอดีญาติพี่น้องพี่เขาก็เปิดเครื่องเสียงชุดใหญ่อยู่เหมือนกันแต่วันนี้นะครับให้เราทีมงาน NP Audio มาติดตั้งให้นะครับผมถือว่าเราก็เป็นอีก หนึ่งกำลังใจนะครับเอาของดีๆมาให้พี่น้องนะครับทั่วประเทศได้ซื้อกันนะครับขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ
คุณวิภา สัมปโตนรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิ รอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่นอน้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตาหน้านาย ใส่ว่าไปถึง
ตั้งต่อแบบไหน
ทันทีสิบอกพี่ชาย
แยก
ล่วงเลยมาถึงปีปลายแป้งก็ได้ มาสร้างบ่เจอ สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อ ม.6 ของกศน แล้วละน้องคือพิมพ์ซื่อ
ชุดนี้นะครับออเดอร์6นะครับ15นิ้ว 2ใบนะครับเสียงกลาง12 นิ้ว2ใบครับ
เคยสัญญารัก เมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ
power 1 ตัวปรีคอร์สบลูทูธ1ตัวนะครับชุดนี้รวมส่งนะครับ 14,500
ลงจับไม้ จับมือ บัดนี้คือ
ติดตั้งเสร็จนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
บ่เห็นหอดไง
อำเภอตราการ
ได้ แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอวอนให้น้องแป้งนวลแพงทิ้งแพงใจได้เงินรีบกลับไวไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อม.6 ของกศน แล้วละน้องคือยิ้มซื่อๆ เคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแห่งสะพือ ตกลงจะไม้จับมือบัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอให้น้องแป้งนวลแพงทิ้งแพงใจ ได้เงินรีบกลับไปไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง
โอเคครับ เสียงถูกใจนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ